สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เขาจะมาบอกเคล็ดลับ how to ดูแลผิวหน้าเราให้กลับมาขาวกระจ่างใส ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องสิวเยอะมากๆ เมื่อก่อนเป็นสิวทั่วหน้าเลยแบบไม่มีความมั่นใจเลย จนไปเจอกับสบู่ตัวนี้ค่ะ นี่เลย เมโย Confirm Soap สบู่ตัวนี้นะคะ ช่วยดูแลเรื่องสิวของผิวหน้าเราได้อย่างดีเยี่ยม ถ้าอยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย
ตัวนี้นะคะเป็นสบู่สมุนไพรมากกว่า สิบ ชนิด ใช้ได้ทั้งกับหน้าและผิวกายเลย ตัวนี้นะคะจะช่วยลดปัญหาสิว สิวอักเสบ สิวผื่น สิวจากฝุ่นแพ้แม้ต่างๆ ทำให้หน้าเนียนแล้วก็ละเอียดขึ้น หน้าใสขึ้นแน่นอน
เป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่เราได้ฟังประโยชน์ของเจ้าสบู่เมโยตัวนี้ เดี๋ยวเขาจะแปะรูป before แล้วก็ after ให้ดูนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ชัดเลยว่ารูป before เขาเป็นคนที่มีสิวเยอะมากๆ แบบสิวตรงตามรอยตามหน้าต่างๆ คือเยอะมากๆ ส่วนรูป after นะคะ คือหลังจากใช้สบู่เมโย สองถึงสาม อาทิตย์ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าปัญหาสิวต่างๆ ลดลง รอยดำรอยแดงต่างๆ ลดลงมากๆ บอกเลยว่าใครที่มีปัญหาสิวกวนใจนะคะ ใช้สบู่เมโยตัวนี้รับรองตอบโจทย์มากๆ